ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้านาอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบห้านิ้วนะครับใบเก้านิ้วเท่ากัน ด้ามไม้ฝักไม้นะครับมีดจุบต้นนะครับ มีดจุบต้นนั้นก็จะไร้รูปแบบนะครับ เพราะว่าเป็นช่าง แบบชาวบ้านชาวบ้านทำขึ้นมานะครับนะครับ แล้วก็มาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับสมัยก่อนนี้นะครับโอ้โหนะครับช่างตีมีดนะครับ ในวัดอย่างนั้นก็ทำไม่ทันนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นนะครับ ชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับโด่งดังนะครับ นะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับคุณไสยมนต์ดำนะครับ นี่นะครับลมเพลมพัดนะครับนี่นะครับช่างชาวบ้านชาวบ้านนะครับเราก็ต้องดูสังเกตนะครับ นะครับว่า นะครับที่เขาแกะเขาเซาะอย่างนี้นะครับใช้ของมีคมนะครับนี่เนี่ยก็อย่างนี้นะครับ ในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับความเก่านะครับก็จะมี คราบไคลเข้าไปอยู่ในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ เล่มนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เขาแกะนะครับ แกะเป็น ลิงนะครับ นะครับเป็นลิงนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ศิลปะนะครับชาวบ้านชาวบ้านนะครับนี่นะครับ นี่นะครับรอยแกะรอยเซาะนะครับนี่ โอ้โหครับ นี่นะครับ นี่นะครับใช้ของมีคมแกะด้วยมือนะครับ นะครับ แล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่นะครับ คนสมัยก่อนเขาพกเหน็บกระเอวนะครับนะครับโอ้โหนี่นะครับดูเหล็กนะครับนะครับ เหล็ก ปลอก นะครับกลั่น ลัดฝักลัดกลั่นอย่างตรงนี้นะครับด้ามมีดนี่นะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับนี่นะครับหนาๆเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ สวยงามมากนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดรุ่นเก่าๆอย่างนี้แหละครับนะครับมีอภินิหารนะครับ นะครับเพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ เขาพกกันเหน็บกับเอวกันนะครับนี่นะครับหวายคู่ตัวนะครับนี่นะครับนี่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ ท่านใดสนใจมองหาอยู่นะครับ อยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมไว้บูชาสักเล่มหนึ่งนะครับ ก็แนะนำเล่มนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับความยาวรวมด้ามนะครับ สิบห้านิ้วนะครับ เฉพาะใบเก้านิ้วนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับภายในก็เก่าอย่างนี้นะครับโอ้โหนะครับดูครับ ความเก่านะครับอายุ นานนะครับ ไม้นี่เบาเลยนะครับนี่นะครับไม้เบาเลยนะครับ เรียกว่าลอยน้ำได้เลยนะครับไม้นี่นะครับ ฝัก นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับแบบโบราณนะครับน่องสิงยุคต้นเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูเหล็กนะครับ นี่นะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ นะครับถูก แดดถูกลมถูกฝนนะครับพก นะครับตลอดอะไรงั้นนะครับ ทำน้ำมันทำน้ำมนต์ได้นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเล่มนี้ทำน้ำมนต์นะครับนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับรอย นะครับ ทำน้ำมนต์แล้วไม่ทำความสะอาดนะครับก็จะเกิด สนิมขุมแบบนี้นะครับนะครับ เขาไม่ได้เอาเหล็กตามท้องตลาดมาทำนะครับสมัยก่อนนะครับเขาใช้ เหล็กผสมมวลสารต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาต้มถลุงใส่กันนะครับนี่นะครับ เตาเผาเตาถ่านนะครับนะครับสูบ ตีขึ้นมานะครับได้ก้อนเหล็กนะครับ แล้วเขาก็เอามาตีขึ้นรูปมีดอย่างนี้นะครับนี่นะครับ มีดผสมมวลสารต่างๆนะครับก็จะออกเขียวๆค้ำๆอย่างนี้นะครับ นะครับบางที่ก็ขาวบางที่ก็เขียวอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้าตี ไม่นานนะครับตีนวดไม่เข้ากันนะครับก็จะเกิดแบบนี้นะครับ สนิมขุมกระเทาะออกมานะครับนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับแต่ก็ยังสังเกตได้นะครับว่ารอยตอกรอยเซาะด้วยมือในร่องนี้นะครับนะครับก็จะเป็นคลื่นๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังเห็นร่องรอยนะครับอยู่ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่เลยนี่นะครับ ความเก่านะครับนี่นะครับ ต้องหาเก่าๆอย่างนี้นะครับหามีดหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ ดูครับโอ้โหนะครับ มวลสารต่างๆยังแน่นปึ๊กอยู่เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับนะครับเล่มนี้นะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอาไปบูชากันนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับนี่นะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับนะครับรับรองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับนี่นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ เฉพาะใบนี้เก้านิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับเก่าๆนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับเล่มนี้นะครับก็เก่าเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่นะครับ คนรุ่นเก่าๆก็ใช้กันอย่างนี้นะครับพก นะครับ นี่นะครับ พก ง่ายนะครับ นี่นะครับความเก่าก็ดูที่เนื้อไม้นะครับนะครับรอยเหี่ยวรอยยุบนะครับ นี่นะครับ คราบไคลคราบเหงื่อนะครับเพราะว่าเขาพกติดตัวนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคราบเหล่านี้นะครับเข้าไปในร่องนี้นะครับความเก่านะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ เล่มนี้ก็สิบห้านิ้วนะครับใบเก้านิ้วเหมือนกันนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่โอ้โหนะครับภายในก็เก่าเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เรียกว่ายันสี ยันสีทิศนะครับเรียกว่ายันสีนะครับหรือว่ายันตรีนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ เล่มนี้สุดยอดเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับการเข้าคลั่งนะครับโอ้โหมวลสารแน่นปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็อักขระนะครับมี เต็มเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับ ตอกไว้อย่างนี้นะครับนะครับ เรียกว่า นะครับ นะโมพุทธายะสามจบนะครับนี่นะครับนะโมพุทธายะนะครับแล้วก็นะโมพุทธายะอีกนะครับ แล้วก็นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ แต่ตรงท้ายนี้นะครับ ครับ นะ อะไรนะครับ นะยะ อะไรนะครับ นี่นะครับ ปิดด้วย นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็นะโมพุทธายะสามจบเหมือนกันนะครับนี่นะครับนะโมพุทธายะนะครับ นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับนี่นะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับปิดด้วย นะยะ อะไรนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ดูเหล็กนะครับเหล็กรุ่นเก่านะครับ จะออกเขียวๆค้ำๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ เป็นด่างๆอย่างนี้นะครับเรียกว่าตีได้ที่นะครับ ตีนวดได้นะครับแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับไม่เป็นสนิมคุ้มเลยนะครับเล่มนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ มีดยุบต้นๆนะครับนะครับปิดด้วยยันสามนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับตัวอุนะครับ สวยงามเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับท่านใดท่านใดได้ไปไว้ครอบครองนะครับ ก็ถือว่าผู้นั้นมีบุญวาสนานะครับที่ได้ครอบครอง มีดหลวงพ่อเดิมรุ่นเก่าๆอย่างนี้นะครับ นะครับ หามีดต้องหาเก่าๆอย่างนี้นะครับท่านใดนะครับ อยากจะเก็บสะสมนะครับ เล่มนี้สมบูรณ์นะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ นะครับ พก สมัยก่อนเนี่ยเขาพกเหน็บกับเอวนะครับ เรียกว่า ไปไหนมาไหนก็ติดตัวกันตลอดนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ นี่นะครับวันนี้เอามาให้ชมกันสองเล่มนะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับนะครับ จะเลือกเอาเล่มไหนนะครับ ไปบูชากันนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ มีดของหมอของหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับรุ่นเก่าๆเลยนะครับนะครับวันนี้เอามาให้ ชมกันนะครับ ส่วนตัดสินใจนั่นอยู่ที่ท่านนะครับนะครับ ผมก็นำเสนอนะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านใดจะ โทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับให้คำชี้แนะนะครับหรือว่า จะบูชาก็ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ